สวัสดีค่ะทุกคนญาญ่านะคะ นี่ญาญ่ากำลัง เดินเข้ามาตรงต้นไม้ยักษ์นะคะเนี่ย อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ค่ะเนี่ย โอ้ ยังไม่เจอเดี๋ยวกำลังเดินไปต้นไม้ยักษ์นะคะแต่ตอนนี้ก็คือต้นไม้ใหญ่แล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เมื่อกี้ข้างๆเข้ามาเนี่ยก็จะมีพวก ชาวบ้านชุมชนเนาะทำของมาขายกันน่ารักค่ะ มีทั้งอาหารแล้วก็ขนมแล้วก็ พื้นที่เนี่ย จะมีพวก ของผลไม้ต่างๆแกก็เอามาขายหมดค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหมคะเนี่ย ต้นไม้ยักษ์ค่ะ สัญลักษณ์ของที่เนี่ยคือ นะคะ บ้านสนามอำเภอบ้านไร่ต้นไม้ยักษ์นะคะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ย ต้นไม้ยักษ์คือต้นเสียงนะคะ เป็นต้น เป็นป่าหมากอะค่ะ เป็นป่าหมากล้านต้น มนต์เสน่ห์คือที่เนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวย้ายให้ดูนะคะ เห็นไหมเป็นต้นป่าหมาก คือสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะเนี่ย นะ คือต้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะแล้วก็เขาจะไม่มีรากแก้วนะที่ญาญ่านั่นค่ะเคยทราบข้อมูลคือเขาจะไม่มีรากแก้ว เขาจะ โดยการที่ว่าเขาจะขยายค่ะขยายรากเห็นไหม ตรงกลางก็จะเป็นโพรงค่ะแล้วเขาก็จะขยายออกมาเป็นแบบแตกตรงนี้นี่เลยเพื่อที่จะให้ค้ำยันได้เพราะต้นเขาใหญ่มากนะคะ ค่ะอันนี้ประมาณ700-800 ปีได้นะ แต่ย่าก็เคยเห็นต้นยางนานะอายุ1,000 ปีอยู่แถว นครไทยอะค่ะแต่อันนี้คือ ทรงเขาคนละอย่างกันเขาจะสังเกตเลยค่ะ นะคนสามารถที่จะเข้าไปถ่ายในนั้นได้เลยแต่ตรงกลางมันจะเหมือนเป็นโพรงอะ เห็นไหม เนี่ยดูสิ เนี่ย เขาจะไม่มีรากแก้วค่ะรากของเขาก็จะกลายว่า แผ่ขยายไปเรื่อยๆ เพื่อยึดโยงว่าให้แบบให้ต้นไม้อยู่ได้นะ เห็นอย่างเงี้ยนะดูเห็นไหม แล้วรอบๆข้างก็เป็นป่าหมากนะคะเป็นป่าหมากเขาบอกว่าเป็นป่าหมากที่ สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยนะมันเป็นผืนใหญ่อะค่ะ เนี่ย ร่มรื่นค่ะสังเกตที่ดินนะดินก็จะ เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยน่ะ เนื้อละเอียดเลย บรรยากาศดีจังเลยค่ะ อยู่ที่อุทัยนะเนี่ยจริงๆแล้ว ย่าก็แทบจะไม่ค่อยได้เห็นในการท่องเที่ยวเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เราก็อยากจะแบบมาพื้นที่เราก็อยากจะเสิร์ชหาแบบเที่ยวแปลกๆอะเนาะแต่อันนี้คือมองเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมันมีเสน่ห์ของมันมากเลยนะคะทุกคน มากันนะมากันนะอำเภอบ้านไร่ค่ะวิ่งมาเลยอุทัยทะลุออกมานะคะ เนี่ย เดี๋ยวย่าจะเก็บภาพให้ดูนะ เดี๋ยว เคยทราบข้อมูลจากน้องๆมาว่าเนี่ยคือต้นเนี้ยจะไม่มีรากแก้ว มันจะเป็นแบบลักษณะว่าตรงกลางมันจะเป็นโพรงเดี๋ยวย่าจะส่องเข้าไปนะ เห็นนะคะ เขาอยู่ได้ด้วยกัน โดยการที่เขาหยั่งรากแบบซ้ายขวา นะคะ ดีจังเลยค่ะอากาศดีร่มรื่น เข้ามาไม่ไกลค่ะเข้ามานิดนึงเอง แล้วก็ search ใน Google Map เอาเนาะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นหมากอย่างเดียวที่เราที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าไม่น่าจะแบบเป็นหมากชนิดเดียวกันนะคะเนี่ย หรือเป็นพวก ตระกูลหมากหอมอ่ะ เพราะว่าก็ไม่เคยเห็น หมากสูงแบบชะลูดถึงนู่นเลยค่ะทุกคน บางครั้งถ้าแบบว่าข้อมูลอะไรที่ย่า บอกไปแล้วแบบคลาดเคลื่อนนะคะถ้าเกิดคนพื้นที่หรือใครที่พอมีความรู้น่ะก็เข้ามาให้ความเห็นกันได้นะคะมาบอกกันมาแน่นกันเนาะ เนี่ยพอเหมือนกับมีเขามีต้นไม้ใหญ่สูงชะลูดอะทุกอย่างมันก็เลยเหมือนกับทุกอย่างก็ต้องชูขึ้นมาสูงหมดเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวยาย่าเก็บภาพไปให้นะ เก็บภาพบรรยากาศไว้กันเลยนะดูสิ ต้นหมากเนี่ยไม่ต่ำอ่ะ กี่เมตรนะ10 กว่าเมตร20 เมตรได้เท่ากับตึกนั้นเลยอ่ะดูสิ บางต้นก็เขาก็ยืนต้นตายนะน่ะ เนี่ย ไปส่งเขา ถ้ามีโอกาสนะคะยายาจะไปถ่ายรูปที่นครไทยอ่ะเป็นต้นยางนาอันนั้นสูงอันนั้นน่ะเขาบอกเลยว่าอายุ1,000 ปีค่ะเขามีการแบบนั้นแล้วสำรวจแล้วแล้วก็ต้นสูงใหญ่ค่ะใหญ่แบบ26 คนโอบเลยนะ แต่อันนี้ก็20 คนโอบนะแต่ว่าของเขาว่าล่าเขา กางออกมาค่ะแต่อันนู้นนะเขาจะเป็นแบบส่งตรงๆก็20 กว่าคนโอบเหมือนกันนะคะ1,000 ปีค่ะ โอเคทุกคนแค่นี้นะ เดี๋ยวมีอะไรย่าจะถ่ายไปให้ดูนะคะ บ๊ายบายติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ